นะคะขอบพระคุณมากมายเลยนะคะพี่ๆนะได้ครึ่งชั่วโมงไหม <laughs> นะคะเหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะได้ครึ่งชั่วโมง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ธรรมนูญนะคะ เลยนะจะได้ถึงครึ่งชั่วโมงไหมนะ นะคะเดี๋ยวก่อนนะ ขอบคุณพี่น้องบ้านเสียงทองด้วยนะคะวันนี้น้องๆอ่ายังไม่มากันเนาะทำงานกันทุกท่านที่หกดวงตานะ แล้วพี่ก็ไปกันหมดแล้ว <laughs> นะคะใครที่กำลังรับชมอยู่นะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนอะ บายบายทำต้นมงต้นไม้ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนรอบๆนะส่วนรอบๆที่น้องอ่ามีต้นมงต้นไม้นะพี่ๆกำลังรับชมอยู่กันเยอะเลยนะ อ่าขอบคุณนะน้องน้ำสามสี่วันที่ผ่านมาช่วยยายโอ้ นะคะ นะคะขอบพระคุณมากมายเลยนะคะขอบพระคุณนะแมวนะคะน้องแมวว้าวุ่น <laughs> นะคะ ร้อนเหมือนกันถ้าถ้าน้องร้อนอย่างนี้นะแสดงว่าคืนนี้ต้องฝนนะคะที่กำแพงเพชรไม่มีลมแต่ฝนตกทุกวันนั่นแหละ ก็จะมีเมื่อวานเมื่อวานตอนช่วงเช้าไม่ตก นะคะ ก็ อ่า ก็จะมืดๆนิดนึงตอนนี้ว่าเวลาหกโมงละน่าจะหกโมงกว่าๆนะคะ ก็อ่า ก็จะมืดๆนิดนึงตอนนี้ว่าเวลาหกโมงละน่าจะหกโมงกว่าๆนะคะอินสตาแกรมข้าวต้มข้าวต้ม อ่าข้าวต้มจ้า นะคะข้าวต้ม นะคะ ข้าวต้มหมูอินสตาแกรมข้าวต้มข้าวต้ม อ่าข้าวต้มจ้า นะคะข้าวต้ม นะคะ ข้าวต้มหมูชนบทก็จะมืดไว นะ อ่าบรรยากาศชนชนบทจะมืดไวกว่าในเมืองพอสองทุ่มวาสนาศักดานะคะสวัสดีค่ะพี่ปนัดดาผิวเงินกำลังรับชมอยู่นะคะพี่วิทยาศรีหาหาวงนะคะกำลังนะคะกำลังรับชมอยู่พี่ภาษาอังกฤษกำลังรับชมอยู่นะคะก็พี่ๆกำลังรับชมอยู่เยอะมากเลยนะตอนนี้นะคะนะคะเข้ามากันได้นะนะคะเข้ามาที่น้อยบางบอน นะคะก็ น้องมาเปิดการมองเห็นยืนยันตัวตนนิดนึงนะคะรอการตรวจสอบนะคะน่าจะสามอาทิตย์แล้วนะ สว่าง <laughs> ในบ้านก็จะว้าวุ่นนิดนึงพี่ธรรมนูญนะคะนะคะศรีสะเกษเย็นหนึ่งพี่ดาวนะคะรานิลานิดกำลังรับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีแสงนะคะก็จะขอเปิดสักนิดสักหน่อยเพราะว่าวันนี้น้องก็ไม่ได้เปิดเลยอะนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทานต้มพะโล้ครับอ๋อ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆคืนพี่ๆเข้ามากันเยอะเลยเนี่ยนะคะกำลังรับชมอยู่กันเยอะมาก แล้วก็พี่สุพันธ์สิงหา อาจนะคะกำลังรับชมได้ยังข้าวแรง นะคะก็อาจจะมีเสียงอะไรนิดนึงนิดนึงเนาะนะคะ ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ ค่ะที่มาเปิด แสงข้างหลัง พี่ๆไปกันหมดแล้ว <laughs> มามามาเรียนจบหลักสูตรมายังไม่ถึงขนาดนี้ <laughs> นะคะคุณอ้อยดวงเศรษฐีสวัสดีทุกท่านรอบห้องค่ะพี่สันติพระมาละว่าเราเคยเปิดบ้านทุกวันแล้วเราไม่ได้เปิดแล้วรู้สึกยังไงไม่ทราบนะคะ <laughs> นะคะก็เลยเปิดสักนิดนึงช่วงยามเย็นของเรานี่เองประมาณบ่ายๆทำต้นมงต้นไม้ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนรอบๆนะส่วนรอบๆที่น้องอ่ามีต้นมงต้นไม้นะอ่าเป็นอ่าส่งพลังแรงใจให้กับน้องนะ อ่าโอเคน้องลงแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้สามโมงเช้าหรือเก้าโมงเช้ามามาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนื่องด้วยติดธุระไม่ได้มาเสียงรถนิดนึงนะเพราะว่าช่วงเย็นเนาะ นะคะ ขอบคุณมากมายเลยช่วงเช้าไม่ค่อยมีใคร ช่วงช่วงบ่ายก็ไม่ค่อยมีใครนะคะ จะลองมาช่วงมืดๆมั่งเนาะนะคะเผื่อจะได้เลยนะ กะว่าจะไม่ขึ้นแล้วเนาะ <laughs> วันนี้มีธุระนะคะ ขอนะคะที่กำแพงเพชรไม่มีลมแต่ฝนตกทุกวันนั่นแหละ ก็จะมีเมื่อวานเมื่อวานตอนช่วงเช้าไม่ตก นะคะ มาห้ามทำไม่ครบเราต้อง ละครสั้นละครยาวเปิดบ้านคุยกับเพื่อนๆทำกับคงกับข้าวทานด้วยกันนะคะเราช่วงเช้าไม่ค่อยมีใคร ช่วงช่วงบ่ายก็ไม่ค่อยมีใครนะคะ จะลองมาช่วงมืดๆมั่งเนาะนะคะเผื่อจะขอบพระคุณมากมายที่กำลังรับชมอยู่นะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะน้องเปิดบ้านนะที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเมืองกล้วยไข่ของเรานี่เองนะ แป๊บหนึ่งก็จะสิบนาทีละนะคะ แล้วก็ขอครึ่งชั่วโมงนะนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสามโมงเช้านะคะ หมด <laughs> นะแต่น้องก็ไปทุกบ้านเลยนะนะคะไม่เคยที่แบบ นะนะคะถ้าว่างตอนไหนก็จะเข้าไปทานข้าวด้วย นะคะไม่บางบอนนะคะก็เปิดสายให้ขอบคุณค่ะแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะน้องน้ำเราจะอยู่กันไปอีกนานนะ <laughs> แมวนะคะ <laughs> นะคะมองหน้ากันก็ไม่ได้ว้าวุ่นว้าวุ่นน่ะ <laughs> นะคะในสองนาทีนะคะสองนาทีเนาะชนบทก็จะมืดไว นะ อ่าบรรยากาศชนชนบทจะมืดไวกว่าในเมืองพอสองทุ่มเลยนะจะได้ถึงครึ่งชั่วโมงไหมนะ นะคะเดี๋ยวก่อนนะ ขอบคุณพี่น้องบ้านเสียงทองด้วยนะคะวันนี้น้องๆอ่ายังไม่มากันเนาะทำงานกันทุกท่าน สวัสดีค่ะนะคะพี่ธรรมนูญตอบกับยาพี่ศิริยาพาตารอนทักทายยามค่ำครับยายแว่นตอบกับพันคาน้องน้ำพี่ศิริยาอ่าตอบกับยายแว่นนะคะสวัสดีค่ะคุณอ้อยดวงเศรษฐีกำลังรับชมอยู่พี่กำลังรับชมอยู่นะคะอ่ายายแว่นนะคะก็พักผ่อนได้นะยายแว่นนะเดี๋ยวยายยายต้องเปิดบ้านอีกเนาะ นะคะช่วงเช้าไม่ค่อยมีใครช่วงช่วงบ่ายก็ไม่ค่อยมีใครนะคะ จะลองมาช่วงมืดๆมั่งเนาะนะคะเพื่อจะไม่เปิดกันเนาะนะคะ วันนี้ขอสามสิบห้านาทีนะคะพี่ๆนะ เพราะว่ามืดละตรงนี้นะมีใครมาหาเราบ้างนะคะแต่วันนี้มีเยอะกันเลยนะเนี่ยกำลังรับชมอยู่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้เห็นพี่นะคะกำลังรับชมอยู่นะคะเอ๊ะวันนี้มีแต่พี่ๆกำลังรับชมนะคะเพราะอะไรนะนะคะคอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์ให้น้องได้นะคะขออีกสิบกว่านาทีนะคะขอสามสิบห้านาทีนะนะนะ น้องจะไม่ทานข้าวละ จันทบุรีกำลังรับชมอยู่พี่บุญช่วยกระทุ่มทองกำลังรับชมอยู่พี่นุ้ยนุ้ยกำลังรับชมอยู่ก็เลยไม่ได้เปิดบ้านเพราะว่าเคยเปิดสามโมงเช้านะแล้วก็ไม่ได้เปิดมาเช้านี้อาจารย์อินสตูดิโอนะคะสวัสดีค่ะตรงนี้ เรียนจบหลักสูตรมายังไม่ถึงขนาดนี้ <laughs> นะคะคุณอ้อยดวงเศรษฐีสวัสดีทุกท่านรอบห้องค่ะพี่สันติพระมาละไพ่บางบอนนะคะก็เปิดตาให้ขอบคุณค่ะแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะน้องน้ำเราจะอยู่กันไปอีกนานนะ <laughs> นี่นะคะกำลังรับชมอยู่นะคะเอ๊ะวันนี้มีแต่พี่ๆกำลังรับชมนะคะเพราะอะไรนะนะคะคอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์ให้น้องได้นะคะจันทบุรีกำลังรับชมอยู่พี่บุญช่วยกระทุ่มทองกำลังรับชมอยู่พี่นุ้ยนุ้ยกำลังรับชมอยู่ แล้วทีนี้อ่าวันนี้ไม่ได้เปิดนะคะเมื่อเช้านี้นะคะพี่บุญมีพรหม พรหมิกำลังรับชมอยู่นะคะ นะคะนิดนึง นะคะ มาพูดมาคุยกันได้เลยจ้า นะจ๊ะ อาจจะมีเสียงห่านเสียงธรรมชาติรับชมอยู่นะคะนะคะมาพูดมาคุยกันสักนิดสักหน่อยนะคะช่วงยามเย็นของเรานะคะ ไม่มีแสงสว่างนิดนึงนะคะเอ๊ะเดี๋ยวน้องไปเปิดไฟเอ่อเปิดแสงเนาะ ตรงนู้น เพราะว่าเห็นกำลังรับชมหลายท่านเลยเนี่ยนะคะทุกทีก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาหรอกนะคะบ้านน้องก็บ้านหลังเล็กๆไม่ต้องรอเพื่อนกำลังแรงใจมาส่งพลังรักพลังบวกให้กันและกันนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะไม่ได้เปิดแสงสว่าง นะคะก็นะคะก็นะคะน้องก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้แหละช่วงเช้ากลางวันเย็นนะคะถ้ามีทำสวนอะไรนี้ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็ไม่ได้อยู่นะคะ นะคะ ขอมาแค่สามสิบห้านาทีนะคะอ่าเพื่อนเพื่อนน้อยนะคะยังไม่ค่อยมีใครรู้จักกันสักเท่าไหร่น้องมายืนยันยืนยันตัวตนนะคะรอการตรวจสอบสักนิดหนึ่งสามอาทิตย์นะคะที่มาเปิดตาเปิดใจให้แล้วก็พี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะคะขอบพระคุณมากมายเลยนะคะ ทุกทีน้องจะเปิดบ้านสามโมงเช้านะ เสียงรถนิดนึงนะเพราะว่าช่วงเย็นเนาะ นะคะ ขอบพระคุณมากมายเลยกำลังรับชมอยู่นะคะวันนี้กำลังรับชมอยู่กันเยอะนะคะแต่เห็นหนึ่งดวงตาแล้วก็อาจารย์อินนะ พี่สมหมายผ่าเงินนะกว่าจะผ่านอ่าอะไรต่างๆมาก็แบบรู้สึกแบบอื นะคะก็จะไม่หันหลังกลับหรอกนะคะก็เลยไม่ได้เปิดบ้านเพราะว่าเคยเปิดสามโมงเช้านะแล้วก็ไม่ได้เปิดมาเช้านี้อาจารย์อินสตูดิโอนะคะสวัสดีค่ะตรงนี้อ่าเพื่อนเพื่อนน้อยนะคะยังไม่ค่อยมีใครรู้จักกันสักเท่าไหร่น้องมายืนยันยืนยันตัวตนนะคะรอการตรวจสอบสักนิดหนึ่งสามอาทิตย์นะคะฮะนะคะ พรุ่งนี้ก็สามโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะคะที่น้องเคยมานะ นะคะตอนเช้านะคะช่วงเย็นนะคะ